สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มตามความฝันสร้างบ้านลอยน้ำสุดหรูไว้หนีความวุ่นวายใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย นักธุรกิจหนุ่มชาวจีนสร้างบ้านลอยน้ำตามความฝัน อยากเจอความสงบสุข ตกปลาได้ทั้งวัน เผยกฎเหล็ก ใช้มือถือสามครั้งต่อวันเท่านั้น นักธุรกิจหนุ่มรายนี้นะครับ เติบโตมากับทะเล เขามักใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตกปลา และชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามของมณฑลตงซาน ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่ในทะเลจีนใต้ เขาและเพื่อนของเขาต่างชอบการตกปลา และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวประมงในตงซาน มีอยู่คืนหนึ่งนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะที่เขาได้นั่งดื่มกับเพื่อนสนิทที่เป็นสถาปนิก พวกเขาก็พูดกันว่ามันจะดีสักแค่ไหน หากเขาสามารถตกปลาและดื่มเบียร์ได้ทั้งวัน จนในที่สุดนะครับ พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทำให้ความฝันกลายเป็นความจริง เมืองตงซานนั้นนะครับ เป็นเมืองที่มีวิถีชีวิตที่คุ้นเคยกับการประมง และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมาอย่างยาวนาน เขาและเพื่อนสถาปนิกจึงได้แรงบันดาลใจจากแพขนาดใหญ่ของชาวประมง และนำมาสร้างฐานลอยน้ำของบ้านหลังนี้ บนเนื้อที่กว่า หกร้อย ตารางเมตร บริเวณทะเลเปิดที่อยู่ห่างออกไปจากเขตน้ำตื้นของท่าเทียบเรือ การสร้างบ้านบนแพลอยน้ำนี้นะครับ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แพกระดกขึ้นลงตามกระแสน้ำ สร้างความลำบากให้กับคนงานที่ทำงานเป็นอย่างมาก รวมไปถึงปัญหาลมแรง ในตอนแรกเขาต้องการจะทำให้บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยกระจกมากที่สุด แต่ปัญหาดังกล่าวทำให้เขาต้องเปลี่ยนแผนไปใช้เหล็กแทน เพื่อเสริมโครงสร้างให้แข็งแรงและทนทาน บ้านลอยน้ำหลังนี้นะครับ ถูกยึดไว้ด้วยเหล็กพุกจำนวน สิบหก ตัว ซึ่งแต่ละตัวนั้นนะครับ มีน้ำหนักกว่า หนึ่ง ตัน หากพวกเขาต้องการที่จะเคลื่อนย้ายบ้านหลังนี้ ก็สามารถทำได้ แต่จะต้องถอนเหล็กพุกออก และใช้เรือยนต์ในการลากจูงไปตั้งยังสถานที่ใหม่ เขาและทีมงานทั้งหมดนี้นะครับ ใช้เวลาในการสร้างบ้านหลังนี้ประมาณ หนึ่ง ปี ระหว่างการก่อสร้างก็เกิดปัญหามากมาย ตั้งแต่ปัญหาเรื่องไฟฟ้า พวกเขาต้องเดินสายเชื่อมต่อไฟจากแหล่งพลังงานน้ำในบริเวณใกล้เคียง แต่เรือประมงที่แล่นผ่านไปมา มักจะทำให้สายขาดเป็นประจำ หลังจากการเจรจากับชาวประมง ในที่สุดนะครับ พวกเขาก็สามารถวางสายเคเบิลยาวกว่า สาม กิโลเมตรได้ ตั้งแต่ท่าเรือจนมาถึงบ้าน จนในที่สุดนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บ้านลอยน้ำหลังนี้ก็สร้างเสร็จ เขาก็ได้ใช้ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนที่แสนสงบสุข เขาสามารถตกปลาได้ทั้งวัน และนั่งไตร่ตรองถึงชีวิต รวมไปถึงวางแผนการในอนาคตของเขาเอง นักธุรกิจหนุ่มรายนี้นะครับได้เผยว่า เมื่อเขามาถึงที่นี่ เขาจะตัดขาดจากความเครียดและความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน เขาจะเช็คโทรศัพท์เพียงแค่ สาม ครั้งต่อวันเท่านั้น บ้านหลังนี้นะครับ มีชื่อว่าไฮซี ตั้งอยู่ในอ่าวที่เงียบสงบ ห่างจากชายฝั่งตงซานประมาณ ห้าร้อย เมตร มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ทั้งในร่มและกลางแจ้ง และสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเขาใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สี่ ล้านหยวน หรือว่าราวๆ สิบแปด ล้านบาทนั่นเองล่ะครับ ก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เขาเคยใช้เวลาอยู่ที่นี่นะครับ นานสุด เจ็ด วันติดต่อกัน การขาดการติดต่อกับมนุษย์ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนสุดท้ายบนโลก และเมื่อมีการระบาดของเชื้อไวรัสในจีน เขาได้พาภรรยาและลูกชายวัยสองขวบ แยกตัวมาอยู่ที่นี่ ใช้วิถีชีวิตเรียบง่าย วันๆตกปลา และขับเรือเล่น ตกเย็นก็ทำอาหาร ดูหนังด้วยกัน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ